สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านพันไม้พอเพียงครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูฝนแรกของปีนะครับ ฝนแรกของเดือนเมษา แต่ฝนแรกปีนี้ของเราปี 2566 นะครับ มาวันที่ 30 เมษาครับผมเป็นวันสุดท้ายของเดือนเนาะ เพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับแผนไปรอบๆเนี่ยน้ำขังเต็มทุ่งนาแล้วนะครับ ทีนี้น้ำเยอะขนาดนี้เพื่อนๆนะครับ ดินของเราคันของเราเป็นคันขุดใหม่นะครับเพื่อนๆมองดูกว้าง 6 เมตรก็จริงนะครับ หลายจุดมีสไลด์ เป็นธรรมชาติของการปรับสภาพของดินนะเพื่อนๆเนาะนะครับ หลังจากที่มันอัดแน่นแล้วเดี๋ยวเราค่อย ยกขึ้นมาใหม่นะครับ ผมก็จะไม่เยอะนะมาแค่ยกขึ้นใหม่บางส่วนนะครับ วันนี้นะครับ หลังจากที่ฝนตกมานะครับ เพื่อนๆเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ในการปลูกต้นไม้นะครับ ฝนนะครับมักจะมากับความชุ่มชื้นนะเพื่อนๆนะ และฝนเนี่ยนะครับก็จะนำยูเรียจากอากาศลงมานะครับ ก็คือมาในรูปแบบของไนโตรเจนที่ผสมในน้ำฝนนั่นเองนะครับ หลังฝนตกนะครับเพื่อนๆต้นไม้นะครับก็จะเขียวขจีเป็นพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าฟ้านะครับ ใส่ปุ๋ยลงมาให้พืชของเรานะครับ ดังนั้นนะครับ โอกาสนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะ ไม่ได้ลงคลิปคุยกับเพื่อนๆมาเป็นเวลาเป็นเดือนแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลว่าช่วงนี้นะครับ เราตักน้ำลด เราดูแลระบบน้ำนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้โซนฝั่งนู้นนะครับเพื่อนๆเนาะ เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ เจอกับความแห้งแล้งนะครับ ตั้งแต่ขุดมาตั้งแต่กุมภานะครับ กลางกลางกุมภาจนถึงปลายเมษาเนี่ยนะครับ เราไม่เจอฝนเลยครับเพื่อนๆเนาะดังนั้นทำให้ดินของเราเนี่ยไม่มีการเซ็ตตัวเลยนะครับ พอเจอฝนมาครั้งเดียวนะครับ ตกประมาณ 2 ชั่วโมงเพื่อนๆดินของเราก็จะมีสไลด์เยอะนะครับ วันนี้เพื่อนๆนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ มีพันไม้มาลงปลูกนะครับเพื่อนๆทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ นี่นะครับ จากชุมพรเลยครับนะ ขนุนนะครับ ทองประเสริฐสตอนะครับ แล้วก็เงาะนะเพื่อนๆนะ วันนี้ไม้ผลเรามีอย่างนี้นะครับ ส่วนไม้ป่านะครับ เราจะมีพวกตะเคียนนะครับด้านนู้นนะครับ ตะเคียนไม้แดงผักหวานนะครับ ผมตะเคียนเนี่ยนะครับ เราจะมาปลูกริมขอบสระนะครับ มันมีความชื้นสูง และการปลูกตะเคียนริมขอบสระคือกันดินสไลด์ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะตะเคียนหรือต้นแคนเนี่ยนะครับ มันเป็นพืชที่ชอบความชุ่มชื้นสูงนะครับ ดังนั้นปลูกปั๊บต่อให้น้ำท่วมเขาก็ไม่ตายนะครับเพื่อนๆเนาะ วันนี้นะครับ บ้านพันไม้พอเพียงจะพาเพื่อนๆมาปลูกทุเรียนด้วยกันนะครับ เทคนิคของบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ เราก็จะมีปุ๋ยปูนขาวตัวนี้นะครับ เป็นสูตรของอินทรีย์นะครับ เฉพาะนะในการโรยดินนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะช่วยปรับ ความเป็นกรดด่างของดินนะครับ แล้วก็จะดูแลรากพืชระบบรากพืชได้ดีเนาะเราจะโรยลงไปก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะครับ ที่ปลูกมาไม่มีการยกเนินเลยนะครับ สาเหตุเพราะว่าน้ำไม่ท่วมนะครับ แล้วก็เราจะยกทีหลังจากนี้นะครับ เพื่อนๆเนาะค่อยๆยกขึ้นให้ชันขึ้นนะครับ ในการจัดการระบบน้ำเนาะ นะครับ วันนี้นะครับบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ มีอุปกรณ์สแลมนะครับกรองแสงนะ มีไม้ปักรอบๆนะครับ เตรียมจอบเตรียมเสียมเรียบร้อยนะครับ วันนี้ เริ่มต้นปลูกทุเรียนกันเลยครับ เราจะปลูกตรงนี้แหละนะครับ ทำสัญลักษณ์ไว้แล้ว เทคนิคการปลูกนะครับของที่อื่นก็จะมีหลากหลายเนาะแต่ของเราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ เน้นง่ายๆเลยครับ ไม่มีการใส่ปุ๋ยรองพื้นอะไรนะครับ ยกเว้นปูนขาวนี่นะครับ คล้ายๆโดโลไมต์นะเพื่อนๆนะ ใส่ไปนิดนึงนะครับ พอครับผม เราก็จะไม่ขุดหลุมใหญ่นะครับ ง่ายๆเลยเพื่อนๆนะ เขาบอกต้องดูแลรากดีๆนะครับ ทุเรียน นี่นะครับเพื่อนๆโอ้ เพื่อนๆมาดูครับ เห็นรากเขาไหมครับ นี่นะ นี่นะครับ เขาบอกให้ เด็ดสักนิดนึงนะครับ นี่ฮะให้เด็ดนิดนึง ถามว่าทำไมต้องเด็ดด้วยนะครับ เขาบอกว่าจะเร่งให้รากทุเรียนเนี่ย มีการแตกตัวได้ดีนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ผมเลยครับ ยกหลังเต่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าฝนตกแล้วนะครับ เราป้องกันน้ำขังนะโคนต้นนะครับเดี๋ยวทำให้รากเสียหายได้นะครับ หลังจากปลูกเสร็จนะครับ เราก็โรยปูนขาวอีกนิดนึงนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะช่วยเรื่องศัตรูพืชได้ด้วยนะ นี่นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะไม่คลุม ฟางนะครับ เราจะคลุมด้วยกล้วยนะเพื่อนๆต้นกล้วยนะครับ ก็จะมาปิดคลุมได้เลยนะครับ ต้นกล้วยเขาจะมีความชื้นนะทำให้ดินเย็นด้วยนะครับ การให้น้ำนะครับ ก็จะไม่ให้ตอนที่น้ำร้อนๆนะครับ จะให้เย็นๆเนาะอาจจะให้ช่วงกลางดึกหรือช่วงเช้านะครับ ในการให้น้ำนี่นะครับ ง่ายไหมครับ การปลูกทุเรียนนะพอปลูกเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็ต้องทำเสาค้ำให้เขาครับ เริ่มจากเสากระโดงก่อนนะครับ แล้วก็ เสานี้นะครับสำหรับใช้ ในการกรองแสงนะครับ โอ้โอ้ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ โอ้ยทำหกละ นะครับเราก็ทำร่มให้เขาเลยเพื่อนๆ มัดเลยครับผม เราจะใช้ ลวดมัดเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆ ของเราใช้เชือกฟางเนี่ยนะครับเนาะ นี่มันเป็นหน้าร้อนนะครับเป็นปลายหน้าร้อนต่อด้วยหน้าฝนนะครับ พอถึงหน้าฝนจริงๆเนี่ยถ้าฝนตกเยอะนะเพื่อนๆนะ แดดไม่ค่อยร้อนเนี่ยร่มก็อาจจะยังไม่จำเป็นนะครับ ร่มนี้ก็อาจจะเจอกันใหม่ปีหน้านู่นแหละนะเพื่อนๆนะ หน้าร้อนหน้านะครับถ้าต้นเขายังไม่แข็งแรงพอเนาะ แต่ถ้าต้นเขายืนต้นได้แล้วนะครับ ระบบน้ำเรา สมบูรณ์ดีแล้วเนาะเพื่อนๆก็จะไม่มีความจำเป็นต้องใช้ร่มนะครับ สำหรับต้นทุเรียนเล็กนะเพื่อนๆนะ การทำร่มเงาเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ เพื่อนๆดูเด็กๆเล่นโคลนครับ นี่ครับ เนื่องจากว่าความชื้นสูงครับเพื่อนๆ ลงง่ายขึ้นง่ายครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มัดประคองที่ต้นเขาหน่อยนะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้ลมพัดแกว่งไปรุนแรงนะครับ แกว่งไปแกว่งมานะ นี่นะครับ ไว้ชิดๆใกล้ๆนะ เราก็จะประคองต้นเข้าไว้หน่อยนะครับ มัดไม่แน่นนะเพื่อนนะ แก้ได้นะครับ ใช้มีดตัดก่อนครับ นี่นะครับ เราก็จะทำร่มให้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของทุเรียนนะครับ การปลูกทุเรียนง่ายๆ สไตล์บ้านพันไม้พอเพียงครับผม นะยังไม่ใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ยกเว้น สารปรับสภาพดินนะเพื่อนๆนะครับเนาะ ทีนี้นะครับเราก็ นี่ครับ เรียบร้อย เพื่อนๆนะครับ สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับ การปลูกทุเรียนภาคอีสานนะครับ การปลูกทุเรียนดินเหนียวนะครับ ในภาคอีสานที่มีความแห้งแล้งนะครับ เพื่อนๆ ดูสิครับว่าเราจะทดลองการปลูกเนี่ยผลผลิตระยะยาวจะเป็นอย่างไรนะครับ บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ จะมานำเสนอให้เพื่อนๆดูเป็นระยะนะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงนะครับ ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับ และก็แนะนำนะครับ เราได้นะครับในช่องทางต่างๆ ของบ้านพันไม้พอเพียงนะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ ๆ ของเรานะครับเราจะอัปเดตการทำสวนของเราไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้บ้านพันไม้พอเพียงลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ